สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับชัยณรงค์ก็จะพาทุกท่านนะครับมาขุดมันญี่ปุ่นนะครับสายพันธุ์โอกินาวานะครับมาชิมดูนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่าที่ชัยณรงค์ปลูกไปแล้วนะครับที่หลายคนได้ติดตามว่าชัยณรงค์ปลูกในกระบะทรายนะครับ ไว้เมื่อประมาณ สามเดือนแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับว่าจะขุดละ นะครับพอฝนหยุดปุ๊บนะครับพายุหยุดปุ๊บก็ มาขุดเลยนะครับ ดูซิตัวนี้เป็นอีกพันหนึ่งนะครับเรายังไม่ขุดนะครับเดี๋ยวจะไปขุดพันธุ์ โอกินาวาก่อนนะครับเรามาลองชิมกันดูนะครับ พันธุ์นี้นะครับที่เถามันเลื้อยออกไปเนี่ยชัยณรงค์ก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับที่ขายให้ทุกท่านไปนะครับหลายคนเขาสั่งไปแล้วก็เอาไปปลูกกันนะครับดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อัปเดตให้ชัยณรงค์ดูด้วยนะนะครับส่งข้อความมานะครับถ่ายรูปส่งข้อความมานะครับ พันธุ์นี้ปลูกเมื่อประมาณสามเดือนก่อนจริงๆแล้วเขาบอกว่าประมาณสี่เดือนมันถึงจะ ได้หัวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากลองดูนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับใช้ปุ๋ย CF3 นะครับในการหว่านหว่านหว่านลงไปแล้วก็รดน้ำตามเยอะๆนะครับ CF3 นี่จะทำให้หัวหวานด้วยนะครับแล้วก็ต้นเขาจะสมบูรณ์ด้วยนะครับถ้าขี้เกียจ ใส่ปุ๋ยบ่อยก็ใช้ CF2 นะครับหว่านลงไปนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็ใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ให้พนักงานนะครับพอคุยดูนะครับมันเป็นทรายครับเราเลยไม่ต้องขุดนะครับใช้ กระบะแล้วก็ใส่แต่ทรายก่อสร้างลงไปนี่ได้มาแล้วเห็นไหมครับ เอามาหัวหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงอายุนะครับโอ้ ใหญ่โต ว้าวนะครับใหญ่โตพอสมควรเลยครับมันญี่ปุ่นนะครับสายพันธุ์โอกินาวานะขอหน่อยขอหน่อยนะครับขอจับหน่อย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนะครับเท่ากับที่ชัยณรงค์ซื้อมากินเลยครับ เท่ากับที่ซื้อจากห้างมาเลย โอ้โหเนี่ยข้อดีของการปลูกในทรายก็คือหัวมันจะ ถอนง่ายนะครับแล้วก็ดึงออกง่ายนะครับพอแล้วพอแล้วนะครับ ไม่ต้องขุดแล้วนะครับ ก็จะได้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ล้างก่อนนะครับอ่านี่ให้ดูกระบะนะครับกระบะจะเป็นแบบนี้นะครับกระบะ ที่ซื้อมาจาก อะไรอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ สายพันธุ์นี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับอันนี้ตอนที่ถ่ายแคปไว้นะครับ ก็เป็นภาพนิ่งให้เห็นความใหญ่ของหัวนะครับเต็มฝ่ามือเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วน่าจะอ้วนกว่านี้นะครับรอรอครบสี่เดือนก่อนเนาะนะครับอันนี้แค่เพิ่งสามเดือนเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าดูแล้วหัวมันก็ยังดูหนุ่มๆอยู่นะครับดูแบบ ยังไม่แก่นะครับจริงๆแล้วสีข้างนอกมันน่าจะ ดูเข้มกว่านี้นะครับนะเพราะตอนชัยณรงค์ซื้อมา ทานเนี่ยแพงมากนะครับ ตอนซื้อมาแพงมากนะครับแล้วก็ สีเขาจะเข้มกว่านี้ เมื่อลองล้างดูแล้วนะครับ น้ำหนักหัวเขาดีมากนะครับกระชับมือดีมากนะครับแล้วก็เกือบเท่าแขนนะครับ ก็ภาพชัดๆให้ทุกท่านได้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็เอาไปจัดเข้าเตาอบนะครับเตาอบประมาณเปิดไฟสุดเลยนะครับแล้วก็ ที่ห้าสิบนาทีนะครับสุกพอดีนะครับเอาละ ตอนนี้เราจะมาชิมกันแล้วนะครับชัยณรงค์ก็จะกรีดนะครับใช้ปลายมีดกรีดให้ดูก่อน นะครับจะได้ดูเนื้อมันว่ามันเหมือนต้นฉบับไหมนะครับใครที่เคยทานมันนะครับมันของญี่ปุ่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับช่วยวิจารณ์หน่อยนะนะครับ อันนี้มันยังไม่ถึงอายุนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าเป็นพันธุ์ส้มโอกินาวานะครับพันธุ์โอกินาวาสีส้มนั่นเองนะครับชัยณรงค์ซื้อมาสอง สองสีเลยนะครับสีม่วงแล้วก็สีส้ม แล้วก็ปลูกปนกันนะครับแล้วก็ปลูกปนกันนะครับก็เลยวันนี้ได้กินสีส้มก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับนะเอาแล้วนะจะตัดแล้วนะครับโอเคเราจะตัดดูเนื้อนะครับ ตัดดูเนื้อโอ้โห น่ากิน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  ชัยณรงค์ไม่เคยได้กินสีส้มมาก่อนนะครับเคยกินแต่สีเหลืองแล้วก็สี ม่วงนะครับตอนนี้เป็นสีส้มแบบส้มสุดๆนะครับส้มจัดๆนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวก็จะชิมดูนะครับว่าจะหวานไหมนะครับขณะที่ว่าอายุเขายังไม่ถึงนะครับ ก็ปรากฏว่า นะครับหวานครับ เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วนะครับก็หวานมากนะครับ ตอนนี้นะครับแต่ว่ายังหวานไม่สุดนะครับจริงๆแล้วของต้นฉบับที่ญี่ปุ่นน่าจะหวานกว่านี้นะครับ ก็เป็นพันธุ์โอกินาวาส้มโอกินาวาสีส้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปคุยหาโอกินาวาสีม่วงได้นะครับก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ ใครที่ถามขั้นตอนก็คือแค่เอายอดมันไปเสียบลงบนทรายนะครับแล้วก็เราก็หว่านด้วยปุ๋ย CF3 นะครับแล้วก็รดน้ำตามเยอะๆอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับซึ่งปุ๋ย CF3 กับ ซี เอฟ สอง เนี่ยชัยณรงค์ก็จัดโปรโมชั่นเป็น gift set นะครับทั้งสองอย่างอย่างละหนึ่งกิโลสามร้อยบาทเองนะครับรวมค่าส่งให้เรียบร้อยนะครับฟรีค่าส่งไปเลยนะครับใครอยากทดลองนะครับเมื่อก่อนมันขายแพงนะครับเพราะว่าแพ็คขนาดใหญ่ก็แปดร้อยบาท สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่ก็แค่ชุดละสามร้อยบาทนะครับอยากได้กิ่งมันญี่ปุ่นอยากได้ พันธุ์ ของ มันญี่ปุ่นนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับกดส่งข้อความหาชัยณรงค์หรือเข้าเว็บไซต์นี้นะครับชัยณรงค์ช็อป ดอท คอม นะครับแล้วก็เลือกได้เลยสินค้ามีหลายอย่างนะครับขอบคุณครับ